สองราศีที่ต้องประคองเรื่องของการใช้จ่าย เนื่องจากอาทิตย์จรเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งอุด จึงมีโอกาสที่จะใช้ทรัพย์อย่างไม่ทันตั้งตัวหรือใช้งบประมาณที่เกินตัวได้ หนึ่งครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวการเงินจรเข้าสู่กัมมะเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินวิถีชีวิต ชาวลัคนาราศีกรกฎจึงจะต้องประคับประคองในเรื่องของการระมัดระวัง การใช้จ่ายที่ต้องคอยคิดอย่างรอบคอบนำไปสู่ความเหน็ดเหนื่อยในการหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และอีกหนึ่งราศีครับคือชาวลัคนาราศีมีนที่ดาวอริดาวแห่งความขัดแย้งดาวอุปสรรคจรเข้าสู่เรือนการเงิน เพราะฉะนั้นครับอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายการเงินและจะเกิดการสะดุดในการหมุนเวียนเงิน หรือใครครับที่มีโปรเจกต์ที่จะเอาเงินนั้นไปแก้ไขปัญหาหรืออุปสรรค หรือสิ่งที่รู้ว่าต้อง maintenance ก็ให้ตัดสินใจในช่วงนี้ครับ ก็จะเป็นการแก้ไขดวงเฉกเช่นเดียวกัน แต่ถึงแม้ดวงดาวบนท้องฟ้าจะโคจรให้ลักษณะเช่นใด สิ่งที่มีความสำคัญที่สุดเลยครับ นั่นคือการประคับประคองตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมคุณธรรม การสร้างเหตุที่ดีจะนำไปสู่ผลที่ดีอย่างแน่นอนครับ